สวัสดีผมก็จะมาสอนโหลดเกม Kakao Cookie Run ครับ มีคนขอเข้ามาว่า อยากให้ผมเนี่ยสอนโหลดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช่แล้วครับวันนี้ จะมาสอนโหลดครับ เกม Kakao Cookie Run อันดับแรกนะครับ ให้พิมพ์คำว่า Kakao Cookie Run ให้กดตัวนี้ครับ Kakao Cookie Run APK กดเข้าไปเลย เห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่า ดับทู เดลนะครับ ให้กดติดคำว่า Cookie Run for Kakao for Android ดาวน์โหลดเดี๋ยวเนี่ย APK from ดับทูเอานะครับ กดเข้าไป อันนี้อัปเดต 10 10.62 นะครับ ผมจะบอกให้นะครับ อัปเดตเนี่ยเพื่อ แก้ทุกท่านเนี่ยใช้ โทรศัพท์ที่มันเป็นจอ 90 เฮิร์ตซ์หรือว่า 120 เฮิร์ตซ์ แล้วมันค้างอะไรเงี้ย ก็แก้กันแล้วครับ แล้วก็ทำจอให้มันกว้างขึ้นนะครับ ให้มันถึง อะไรแบบนี้ครับ พวก กล้องเจาะรูตรงกลางหรือว่า หน้าจอแบบหยดน้ำนะ ให้กดเข้าไปครับ กดดาวน์โหลดเข้าไป แล้วก็กดอีกทีนึงครับ แล้วก็จากนั้นให้รอครับ มันก็จะบอกว่า ต้องการโหลดไหมอะไรครับ เราก็กดโหลดเข้าไปครับ ผม ตอนใส่อีเมลเนี่ยผมจะเซ็นเซอร์เอาไว้ครับเพื่อ การข้อมูลมันหายอะ ต้องขอเซ็นเซอร์ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าการโดนแฮ็กด้วยครับ มีคนโดนแฮ็กกันนะกันเยอะนะครับ โดยไม่ใส่เซ็นเซอร์อะไรเงี้ยครับ ทาง YouTube ครับ ผมจะใช้เซ็นเซอร์ด้วยใช้ เบลอภาพนะครับ หรือว่า ใช้แบบ ว่าแบบเป็นขีดๆเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้กดตรงนี้ครับ มันจะบอกว่า ต้องการติดตั้งไหมอะไรเงี้ยเราก็กดติดตั้งครับ จากนั้นให้รอครับ ภาษาเกาหลีมันจะบอกว่าคุกเกียนนะครับ กดเปิดครับ เนี่ยนะ ถ้ามันเป็นรุ่นเก่าเนี่ย มันจะไม่ถึงหน้าจอแบบหยดน้ำนะ เราต้องไปปรับเป็นอันนั้นก่อนนะครับ ปรับแอปให้มันจอ ให้มันเต็มจอถึงกล้องขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ อีเมลแล้วก็รหัสก่อนนะครับ เดี๋ยว สรุปผลอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ ผมใส่ รหัสไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมก็ จะ เปิดเกมให้ดูนะครับ แป๊บเดียว ส่วน KakaoTalk เนี่ย ผมจะไม่สอน สมัครนะครับ เพราะว่า อีเมลมันเยอะแล้วฮะ ถ้าเราไปลบแอป KakaoTalk เนี่ย เราไม่ต้องห่วงเลยครับ มันมีระบบอันนั้นให้อยู่แล้วครับ ถ้าเราลืมรหัสอะไรเงี้ย ถ้าเรา ลืมไว้อีกเครื่องหนึ่งอะไรเงี้ยไม่ต้องห่วงเลย แอปนะแอปเกมนี้มันจัดเต็มที่เลย เข้าเกมแล้วนะครับ สรุปว่าเกมดี เป็นเกมนี้อันนั้นเกมดีที่สุดครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก็แล้วกันนะครับ ผมก็ ไปแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ